นะก็ให้ตารางมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาดูก่อนว่า อะไรมันคือตัวแปรสุ่มนะมันก็มีอยู่สองคอลัมน์ใช่ไหมอืม อันนี้ เราก็กำหนดให้นะครับ x ตัวแปร x ใหญ่เนี่ยนะ เป็นตัวแปรสุ่มนะครับก็คือ
ก็ถือว่าพอเมื่อเวลาผ่านไป
ผลประกอบการ
ระดับในการแยกแยะประเด็นสำคัญเรื่องหลักเรื่องรองหรืออ่าน
นะครับ ค่าของ x นะ
ความเข้าใจเนี่ยชัดเจนขึ้น
ก็คือ x เล็กนะมันก็จะมีทั้งหมดสี่ค่านะครับ ขาดทุนนะ ผลประกอบการเนี่ยหน่วยก็คือล้านบาท นะครับค่าของ x ก็จะเป็นขาดทุนก็เป็นติดลบสาม กำไรก็เป็นบวกสามแต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนเลขบวกนะ กำไร สี่จุดห้า ล้านก็เป็น สี่จุดห้า กำไรห้าล้านก็เป็นห้านะครับ ทีนี้เนี่ยเราควรจะเขียนเป็น ตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับก็มาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกันนะ ก็ x นะครับ ก็จะมีค่าดังต่อไปนี้ก็คือลบสาม สาม สี่จุดห้าแล้วก็ห้านะครับแล้วก็
เออให้น่าคิด
มาดู นะจำนวนปีนะ มันเป็นอะไรบ้างสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาหารวมนะตรงนี้เขาจะบอก
แต่ยุคนี้ยังมีหลายข่าวหมดเลยนะ
ใบ้ๆมาให้รวมสิบปี
โอ้โหเมื่อวานนี้ออกมาอ่าคนนี้คุยกับคนนี้ข้างหลัง
นะครับ
capture หน้านี้ออกโอ้โห
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดเหมือนกัน ที่เขา บอกมาให้ว่าอะไรเป็นตัวแปรสุ่ม หรืออะไรไม่ใช่ตัวแปรสุ่ม
โอ้ดีเลยคุณสมบูรณ์ Big Data
เขียนตีตารางคร่าวๆกัน นะครับ ทีนี้เราจะหาความน่าจะเป็นของมันนะครับก็เขียน of x เท่ากับ x นะครับวิธีหาความน่าเป็นเนี่ยเรามักจะทำเป็นเศษส่วน รอไว้ก่อน มันส่วนเท่าไหร่ครับ
เขาเห็นถาม
มันรวมกันก็ได้สิบใช่ไหมแล้วก็มาส่วนสิบก่อนส่วนสิบก่อน
ดูที่เขา
สิบก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเลขข้างบนเนี่ยสามสี่สองหนึ่งเนี่ยมาใส่ข้างบน
ชี้เทรนด์มาเนี่ย คุณทรงพลดูแล้วทำยังไงกับมันบ้างฮะ
นะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยความน่าเป็นเนี่ยควรจะทำเป็นทศนิยมจะดีกว่า นะเพราะมันจะ เอาไปบวกลบคูณหารอะไรง่ายกว่านะครับ อืม ก็ได้เป็น สามหารสิบก็เป็น ศูนย์จุดสาม สี่หารสิบก็ ศูนย์จุดสี่ สองหารสิบก็ ศูนย์จุดสอง หนึ่งหารสิบก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็นไง ผลรวมความน่าจะเป็นก็เป็น นะ บวกกันเนี่ย สามจุดสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง ก็ได้หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะบรรทัดที่เราใช้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น คอลัมน์ที่หนึ่งอันนี้คอลัมน์ที่สอง นะข้อมูลต่อไปเราก็ใช้เท่านี้นะครับ เอาครับทีนี้มาดู สี่จุดหนึ่ง นะจงแสดง ความน่าจงแสดงการแจกแจงความน่าเป็นของผลประกอบการนะครับ นะ พวกนี้ ตารางนี้แหละก็คือ คำตอบข้อหนึ่งนะครับ ก็ข้ามไปได้ นะครับ ทีนี้มาดูข้อสอง เรา เว้นที่ไว้หน่อย นะ มาดูข้อสองย่อยของมัน อ่ะเราเว้นที่ไว้